ดิว drop Desert นั่นแหละเออไม่เป็นไรละ
เอาบ้าปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูซื้อได้กูซื้อได้
ขายกรอบไปละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วเหรอ
เออไม่มันไปบี
เอสไอทู
ดิวรอให้เพื่อนนะ เล่นกับมันเล่นกับมัน สวยคมจังอะ no scope ไปดอกหนึ่งเลยยังไงแฮก
เอาปืนไหม
ไปแล้วเพื่อนดอกไปละ
โอ้โห
เอาไซส์เหรอ
ออนแทงออนแทง อุ้ย
เอ้ากูไม่ได้ฆ่าเหรอ
แอก โอเค เหี้ยแม่งยืนจ้องปืนตั้งนาน
ดูวะ แต่แอซิดที่อะไรนักหนาวะ
อาซิท่า
อีกหนึ่ง
สัตว์ อยู่สาวชิบหาย เฮ้ย
ต่อยมาต่อยมา
แค่บีพี่ ประตูออกประตูออก
ตัวไหนวะ
เอาซ้ายหนึ่ง
พี่ไม่ตายสัตว์เลย กูยิงได้แต่เจ็บว่ะไอ้เหี้ย
ผมไปเล่นเอาซ้ายใกล้กัน
ต้องปาเนียดไปบ้างวะเอาไซให้มันเล่นยากหน่อย
ปาดันไปก็ได้พี่เพราะเดี๋ยวผมแฟดสวนอีกลูกหนึ่ง แฟด สวย เอาปะโรเทกลับไปก็ได้นะถ้าผมเล่นใกล้ให้
โอ้ยเอ้ยแม่งรอกูอย่างนาน nice bomb here bomb here bomb drop spike drop ว่าทางเมื่อกี้เราดิวสวยแล้ว ล่องมันขึ้นไปบนหัวนะเข้าไปอยู่ข้างในก็ได้
คิดอยู่เหมือนกัน
บอ สวย ตาย อุ้ย ไอ้ดิวนิดเดียว
โอ้โห
Nice try nice try
ไม่ได้บายเกาะดิ แม่งไม่โดนหัวไอ้สัตว์ first shot ไอ้เหี้ยโคตรสวยเซตพี่ คอนแดงคอนแดงคอนแดงหนึ่งคอนแดงหนึ่ง วันเอาไซด์วันเอาไซด์
เดี๋ยวฝากดูประตูหน่อยนะ
โอ้โหไม่ใช่ AK ว่ะ
ประตูเหรอ อยู่ไหน
คอนแดงคอนแดง ตายแล้วตายแล้วคอนแดงตาย
เจ็บปะวะ
ไม่รู้ว่ะ อะไรวะเฮ้ยพี่เชล สวยอุ้ย แล้วดีเข้าหัวด้วยไง
ไอ้เฮียนี่มาแบกหญิงไอ้สัตว์ไอ้สองตัวนี้ วันเอไซ
เอ้า
ผู้หญิงผู้หญิงให้เกียรติหน่อย
Fuck
ไอ้เหี้ยกากทั้งคู่เลยไอ้สัตว์
เว้ย Nice
เฮ้ยผู้หญิงไอ้ดิวมาให้เกียรติเขาหน่อย
ได้ยินเสียงกูก็ด่าหมดไอ้ผู้หญิงอะเล่นโง่ๆกูด่านะเล่นโง่ๆอะ <laughs> เถียงไอ้สัตว์เถียงคำไม่ตกฟากเด็กเวร ได้ เฮ้ยพี่ secret เอาไซบันได ไอ้เหี้ยมูดมึงเอิกกระเลิกไอ้สัตว์ กากสุดเลยมึงอะ secret เหรอ
อุ้ย What fuck มีอีกตัว เรามันดันมาใกล้นะ น่าจะดันมาเก็บปืน น่าจะดันมาเก็บปืนตรงศพพวกกูอะดิว
เหรอ
กูว่าละ ก็ล็อกเฮเว่นให้
สวย
Nice. Orange, can you keep me that gun and you buy new? Thanks.
เอาไซส์มีนะพี่น่าเกิดแม่งเลย เรียบร้อย
โอ้ยเอ้ย เหี้ยกูไปหน้าเดินไปหามันเลยสัตว์เอ้ย
หิวอะหิว
อยากจะช่วยเพื่อนฆ่าดิ
พี่เชลอ๋อ
ไอเดียวมึง drop ได้ปะ
ได้บอกนึง ขาย
เดี๋ยวซื้อเกาะใหญ่
ปกติมันดันใกล้ป่ะพี่ เอาไซส์อะ
ได้นะ
โอ้โหเฮีย จะได้นม แบบนี้น่าเล่นด้วยหน่อย เอาไซส์ไม่หนึ่งพี่สเกลนะ
เออ
อุ้ย
เย็ดแม่ heaven
ผมไปเล่นกับพวกเฮียนี่ให้ตอนหน้าเดี๋ยว full buy ก็ได้มั้งถ้าเกิดตอนนี้เราไม่ซื้อ
สวย smoke ปิดอะ
ใกล้พี่ โอ้โห secret
โอ้ยเอ้ยมันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ย
เฮียเอาสามมาแบกไอ้สัส
Hey bro, buy SMG for me and I drop AK. SMG SMG. Thanks. กูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยเพื่อนยิงดีกว่า Let me go first. <laughs> Nice. เพื่อนเข้าบีแล้วดิว
โอเค
สวย
ผมว่าผมเล่นข้างบนให้ดีกว่าวะ
ไอ้ยดิวต้องลงไปข้างล่างแล้วดิว
โอ้โหสแนปไม่โดนหัวไวสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่กดไป20แล้วไอ้สัตว์
เดือดชิบหาย
เข้ามาได้ปะ
โอ้ยเฮีย เป็นงานจัด พี่เขาเป็นงานจัด เราเข้า A ไม่ได้เลย
อืม ไอ้เหี้ยนี่โคตรตึงเลยสัตว์
ตึงเปรี้ยเปรี้ย
จะแม่ไฟพ่อมึง โคตรแรงเลยสัตว์
สัตว์มาไอ้เหี้ย
สวย แอสซิสต์อีกแล้วกูเมื่อกี้
พี่เชื่อ11ตัว
ถ้านัดแรกไม่โดนก็เออไม่ตายละ
เหี้ยโคตรเหี้ย ชนะยากว่ะ
วันนี้
ไม่เข้าหรอวะ
แล้วไม่มาช่วยกูอะพี่ชาย ไอ้เหี้ยส้มนี่ยืนติ่มจัดอะ
ผู้หญิงไงที่พี่บอกอ่ะ
เออผู้หญิง ให้เกียรติเขาหน่อย
เหี้ยผู้หญิงกูก็ด่าเลยสัตว์ แต่ลิซี่อ่ะแม่งฝีมืออยู่ลิซี่อาเคซี่อ่ะ
มันมาแบกหญิงอะดิ
โลโลโล ขึ้นมาเอได้ปะ
อยู่ในบีแล้วเดี๋ยว มึงอยู่ไหนซีเคทเหรอ
ใช่ใช่ Purple cell Purple cell
ปอนอนโ
โอ้โห วันเอาไซไม่มีใครเล่นเฮเว่นเหรอ
Don't know don't know.
ข้างนอกวิ่งวะ
โอ้มึงระเบิดโคตรแรงเลยสัตว์
<laughs> ตอบได้นะ OT เหรอวะ
โอทีดีวะ
เคเฮเว่นพอเล่นบีกันเหรอ
อยู่ไหนอะ
อยู่กับพอโพอยู่ท่ออยู่ท่อ
อยู่ในบี อยู่บีเหรอหรือไง
ใช่ใช่ใช่ท่อบีพี่ประตูหลัง อุ้ย nice โอ้ย
Let's go let's go.
อันนี้ถ้าเกิดเราชนะรวด3ตาติดนี่ก็จบเลยปะ
แม่ต้องไปชนะตำรวจอีกตามตูแลม
พี่เฉียวเล่นอยู่นี่ใช่ปะ A ใช่ปะ
ใช่
ฝาก สวย ใจเย็นนะพี่เราชนะได้
อุ้ย
บีลงกันแล้วนะสวย พี่เฉิมมีไฟป่ะปาไฟได้ Nice
Let's go.
<laughs> ตึงว่ะตึงมือว่ะ
กูคิดว่ามันจะมาปาดกูไล่เฮียแฟดเฉยๆ
เออผมเห็นแม่งเสียงดักแดกดักแดกอยู่
Nice.
ไปมักไปมัก
อยู่ไหนอะ
เอาซ้ายหนึ่ง ตึงโพดตึงโพด โอ้โหเฮียเฮ้ย
โอ้โห
เฮเวนแม่งออกพอดี
Let's try กันให้ได้ของวิน
สวยสวย เล่นแทบตายสุดท้ายแค่เสมอ
ชนะดิวะมึงซื้อเป็ดเงิน10,000ไอ้เหี้ย จะด่าพ่อให้
พี่ไม่เห็นให้ชอบผมเหรอ
ก็รู้ แต่ M4 มันก็ดีกว่าวะนะ
<laughs> โอเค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  เห็นว่าเป็นพี่นะผมเลยยอม โอ้โหไม่ตาย
โอ้โหมันเห็นกูได้ยังไงเนี่ย
เยี่ยมาเป็น AK ว่ะ อุ้ยอย่าบอกนะว่ามึงจะเซฟอะ
เซฟดิตาหน้าไม่มีตังค์
แม่งไม่เล่นเอาไซด์เลยว่ะจังหวะนี้ขอเสมอจังหวะนี้ หิวหิว
ที่เบส
ถ้าตอนนี้แพ้คือ
จน
ตาหน้าจนเลยนั้นเนี่ย หมดเกลี้ยงแล้ว
ไอเดียวอย่าดันอย่าดันถอยมาถอยกลับมาถอยกลับมา
เล่นเนียนแล้วกัน
เออ
โอ้โหเฮียแม่ง AK ว่ะสวย วันเอาไซ โห
เกตเกต โอ้
nice
ไอ้เหี้ยมันคมด้วยจริงๆกูต้องตายไปแล้วอะ
ใช่แม่งคมมากอะเมื่อกี้พี่
แต่มัน
assist ใครปะพี่ได้ assist จากใครปะ
แค่สิ ไม่แน่ใจว่ะ แฟตไปเดียว
Purple can you drop thanks My mark my mark
Go open going ramp
B เหรอ เอ้าส้มไม่ไปอ่ะ
ป่วยเอ้ย สายเดียว แพนทิ้งแพนทิ้ง เอบิวเดียวเอ ไอเดียวมันขึ้น heaven ดิขึ้น heaven ขึ้น heaven
ที่เป็นทางไหนวะ
ซ้าย มึงอยู่ไหนวะเออนะ รอเพื่อนก่อน yellow yellow yellow
Nice
Let's go GG man and GG girl
โอ้แม่งตึงไม่ไหววะอาเคซี่แม่งเดือดจัดอาเคซี่อ่ะ
ตึงแต่เล่นไม่ไหว